ในวันที่หลายต่อหลายคนต่างตั้งคำถามว่าเราคือใคร เราคือการรวมตัวของผู้ผลิตชั้นแนวหน้าของประเทศภายใต้นโยบายเดียวกัน และถ้าจะถามว่าเราทำตลาดอย่างไร เรามีการทำตลาดคล้ายร้านสะดวกซื้อ และร้านค้าส่งในเวลาเดียวกัน ผ่านสาขาที่เป็นสมาชิกมากมาย ที่กระจายอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และหากจะถามว่าเราแตกต่างยังไง ก็คงตอบชัดๆเลยว่า เพราะเรามีสินค้าที่ดึงดูด ที่โดดเด่น ที่โดนใจ รวมกันไว้ในที่เดียวกัน แบบที่ไม่มีใครเหมือนเรา และถ้าจะถามว่าร่วมทีมกับเราแล้วจะได้อะไร จะต้องตอบว่าคุณจะเป็นอีกคนที่มีรายได้หลั่งไหลเข้ามา ผ่านสาขาที่เป็นตัวแทนของเราอย่างไม่ขาดสาย ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนปัจจุบัน คนแล้วคนเล่า แบบไม่มีวันสิ้นสุด ผ่านการซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นธุรกิจไปโดยปริยาย สไตล์การตลาดแบบธรรมชาติ และทั้งหมดนี้แหละ รวมกันเป็นเรา ธุรกิจสีขาวของเราทุกคน ธุรกิจที่คนทุกระดับจับต้องได้ และเป็นเจ้าของร่วมกันง่ายที่สุด ธุรกิจที่ไม่ซับซ้อนวุ่นวาย ธุรกิจสายพันธุ์ใหม่ของคนไทย และของทุกคนทั่วโลก เพราะนี่คือธุรกิจของเรา ธุรกิจ PICASSO ไทยแลนด์